สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูหวิวอีกแล้วในห้องเรียนครูหวิว วันนี้ครูหวิวจะมาสอนในวิชาการงานอาชีพป.2 เรื่องอะไรนั้นตามไปดูกันเลยค่ะ ครูหวิวกำลังเดินทางไปที่บ้านหลังหนึ่ง แล้วครูหวิวก็เปิดประตูเข้าไป เจอเด็กคนนั้นกำลังพับเสื้อผ้าอยู่ เด็กๆพอทายได้ไหมคะ คุณครูจะสอนเรื่องอะไร นั่นก็คือหน้าที่ของนักเรียนในฐานะสมาชิกในบ้าน การพับเสื้อผ้านั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหา เรามาทราบกันก่อนค่ะว่า หลังเรียนจบแล้ว นักเรียนจะได้อะไรบ้าง นั่นก็คือเด็กๆจะต้องบอกวิธีการพับเสื้อผ้าและเก็บเสื้อผ้าที่ทำความสะอาดแล้วได้ ปฏิบัติการพับเสื้อผ้าตามวิธีการได้ และรับผิดชอบหน้าที่ของตนเองตามที่ได้รับมอบหมายได้ค่ะ ก่อนจะไปเข้าเนื้อหากัน เรามาพบกับในช่วงของ ช่วงทบทวนความรู้ เด็กๆ คะ ในชั่วโมงที่ผ่านมา เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่ของนักเรียนในฐานะสมาชิกในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นการตั้งใจเรียนนะคะ การช่วยเหลือตนเอง ซึ่งการช่วยเหลือตนเอง การแต่งกายด้วยชุดนักเรียนด้วยตัวเองก็เป็นการช่วยเหลือตนเอง การจัดเก็บเสื้อผ้า การแยกเสื้อผ้า การจัดวางสิ่งของต่างๆ รวมถึงมีการช่วยเหลืองานบ้าน ซึ่งประกอบไปด้วยการถูบ้าน การกวาดบ้าน การล้างจานเป็นต้น และสิ่งสำคัญเลยเมื่อเด็กๆอยู่ที่บ้านต้องเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่และผู้ใหญ่ที่บ้านนะคะ ค่ะเด็กๆ เราลองมาดูการแยกเสื้อผ้าที่ใส่แล้วบ้างดีกว่า ว่าเด็กๆเนี่ยจะสามารถจำได้หรือเปล่า วันนี้คุณครูก็เลยยกเหตุการณ์ของเด็กหญิงพลอยใสขึ้นมาค่ะ เด็กหญิงพลอยใสเนี่ยไปอยู่ที่บ้าน แล้วอยากจะช่วยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยแบ่งเบาภาระที่บ้านค่ะพลอยใสก็เลยนำตะกร้าแค่หนึ่งใบค่ะเด็กๆนำมาใส่ทั้ง ถุงเท้า เสื้อยืด กางเกง แล้วก็เสื้อกล้าม พลอยใสนำไปใส่ในตะกร้าเดียวกันเลยค่ะ เด็กๆคิดว่าสิ่งที่พลอยใสทำเนี่ยถูกหรือไม่คะเด็กๆ ลองช่วยกันคิดสิคะ ถูกหรือไม่ถูกคะ นั่นก็คือ ไม่ถูกต้องนั่นเองค่ะเด็กๆ สิ่งที่ถูกต้องนั่นก็คือ เด็กหญิงพลอยใสเนี่ยจะต้องแยกเสื้อผ้าออกมา ทำไมถึงต้องแยกเสื้อผ้าออกมา เพราะจะทำให้ง่ายต่อการทำความสะอาดนั่นเองค่ะเด็กๆ แล้วเสื้อผ้าที่เปียกล่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะ ควรจะทำยังไงต่อ เด็กๆควรจะนำไปผึ่งให้แห้ง แล้วนำมาใส่ตะกร้าเพื่อรอซักค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆ เรามาลองดูกันบ้างดีกว่าว่าการจัดเก็บเสื้อผ้าที่ทำความสะอาดแล้วเนี่ย เราจะจัดเก็บยังไงบ้าง คุณครูก็มีตู้เสื้อผ้าค่ะเด็กๆ มาให้เด็กๆดูกัน ซึ่งเสื้อผ้าในตู้ของคุณครูมีทั้งเสื้อผ้าที่ไม่ต้องรีด แล้วก็เสื้อผ้าที่ต้องรีด วันนี้คุณครูก็เลยจะมาให้เด็กๆเนี่ยดูเกี่ยวกับเสื้อผ้าที่ไม่ได้รีดกัน ก็คือเสื้อยืดกางเกงขาสั้น ซึ่งเด็กๆจะต้องพับเก็บและแยกประเภทไว้นั่นเองค่ะ และเรื่องสุดท้ายที่เราจะเรียนกันในวันนี้นั่นก็คือการจัดวางและเก็บรองเท้าค่ะเด็กๆ ยังจำกันได้อยู่ไหมคะว่าเราจัดเก็บยังไงบ้าง นั่นก็คือควรจะแยกประเภทของรองเท้า จากนั้นทำการเคาะฝุ่นและทำความสะอาดรองเท้าก่อนเก็บเข้าที่ จัดวางรองเท้าเป็นคู่ๆใส่ชั้นหรือกล่อง จากนั้นวางรองเท้าตามการใช้งานให้สะดวกในการหยิบค่ะ ต่อไปเราจะไปดูวิธีการพับเสื้อผ้ากัน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ การพับเสื้อผ้า การพับเสื้อยืด พับส่วนซ้ายมาตรงกลาง จากนั้นพับส่วนขวามาตรงกลาง พับส่วนที่เกินจากแขนเสื้อให้เสมอกับเสื้อ และพับครึ่งจากด้านล่างให้เสมอกับด้านบน การพับกางเกงขาสั้น พับครึ่งขวาทบไปทางซ้ายเพื่อให้ขอบเสมอกัน และจากนั้นพับครึ่งจากด้านล่างไปด้านบน เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากดูวิดีโอจบเรียบร้อยแล้ว ถ้าอย่างนั้นเราลองมาฝึกพับเสื้อผ้าไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยค่ะ
4, 3, 2, 1.
เราจะมาพับเสื้อยืดกันก่อนนะคะเด็กๆ เราเริ่มกันเลย ให้เด็กๆนะคะ พับส่วนที่อยู่ใกล้ตัวฝั่งนี้เข้าไปก่อนเลย จะสังเกตว่าให้พับไปถึงจุดของคอเสื้อตรงนี้นะคะ และจากนั้นพับฝั่งตรงข้ามเข้ามาเลยค่ะ ค่อยๆทำตามคุณครูนะคะเด็กๆ และเด็กๆจะเห็นว่าแขนเสื้อตรงนี้เกินออกมาจากเสื้อ ให้เด็กๆเนี่ยพับเข้าไปให้เสมอกับเสื้อนะคะ และจัดตรงด้านล่างตรงนี้ให้เสมอกับขอบด้านล่างนะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วให้เด็กๆนะคะ พับเข้ามาให้เสมอกับด้านบนอย่างนี้เลย เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูกัน เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นการพับกางเกงขาสั้นค่ะเด็กๆ การพับกางเกงขาสั้นนะคะ ทางนี้คือฝั่งขวามือของคุณครู ทางนี้คือฝั่งซ้ายมือ ให้เด็กๆนะคะ พับด้านขวามือเนี่ยทบไปที่ด้านซ้ายอย่างนี้ก่อนเลยค่ะเด็กๆ จากนั้นให้เด็กๆจัดตรงเป้าตรงนี้นิดนึงนะคะ และพับจากด้านล่างตรงนี้ ไปทับด้านบนอย่างนี้ให้เสมอกับขอบด้านบน ชึบ อย่างนี้ค่ะเด็กๆ ตามคุณครูทันไหมคะ เรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ การพับเสื้อยืดและกางเกงขาสั้นสามารถแบ่งเบาภาระของคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะเด็กๆ ซึ่งเด็กๆหลายคนเลยมักสวมใส่ในชีวิตประจำวัน เด็กๆต้องดูแลตัวเองและปฏิบัติให้เหมาะสมนะคะ ช่วงต่อไปร่วมด้วยช่วยกันคิด วันนี้คุณครูมีคำถามมาถามเด็กๆทั้งหมด 3 คำถาม เด็กๆช่วยคุณครูตอบด้วยนะคะคำถามที่ 1 ค่ะเด็กๆ คุณครูมีรูปทั้งหมด 2 รูป เด็กๆลองช่วยคุณครูดูหน่อยค่ะ ว่ารูปที่คุณครูวงกลมเนี่ย ถูกหรือผิด ติ๊กตอกนั่นก็คือเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ ส่วนถูกนั่นก็คือเด็กๆทุกคนจะต้องแยกประเภทเสื้อผ้าไว้ในแต่ละตะกร้าเพื่อง่ายต่อการทำความสะอาดนั่นเองค่ะ และคำถามที่ 2 คำถามที่ 2 คุณครูจะให้เด็กๆดูรูปอะไรนั้น ลองมาดูกันสิคำถามข้อที่ 2 ค่ะเด็กๆ ลองดูรูปภาพค่ะ คุณครูให้รูปภาพทั้งหมด 2 รูป รูปที่ 1 จัดเสื้อผ้าแบบเป็นระเบียบมากๆ ส่วนรูปที่ 2 คือยังไม่ทันได้เก็บเลยนะคะ รูปที่คุณครูวงกลมถูกหรือผิด ถูกต้องเก่งมากๆเลยค่ะ ส่วนอีกรูปหนึ่งนั่นก็คือผิด เด็กๆทุกคนเนี่ยควรเก็บเสื้อผ้าให้เป็นระเบียบเวลาที่เด็กหยิบมาใช้งานจะได้ง่ายและก็สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ และคำถามสุดท้ายในวันนี้ คุณครูจะให้เด็กๆเนี่ยดูรูปอะไรนั้น มาติดตามกันสิ ข้อสุดท้ายแล้วข้อที่3คุณครูให้รูปเกี่ยวกับ การจัดวางรองเท้านั่นเองค่ะเด็กๆ นี่การจัดวางรองเท้า รูปที่1กับรูปที่2 รูปที่คุณครูวงกลมเนี่ยถูกหรือผิดช่วยคุณครูคิดหน่อยค่ะ ถูกต้องค่ะเด็กๆ เป็นคำตอบที่ถูก รูปที่2เป็นรูปที่ผิดค่ะเด็กๆ เด็กๆไม่ควรปฏิบัติตามเด็ดขาด เพราะจะทำให้เด็กๆเนี่ยเสียเวลาในการค้นหารองเท้า และไม่สะดวกต่อการใช้งาน หลังจากเรียนจบแล้วนะคะเด็กๆ คุณครูขอฝากกิจกรรมนี้หนูทำได้ โดยคุณครูเนี่ยจะให้เด็กๆเนี่ยไปฝึกปฏิบัติเกี่ยวกับการพับเสื้อผ้า และให้เด็กๆเนี่ยส่งผลงานครูด้วยภาพถ่ายน่ารักน่ารัก เด็กๆอย่าลืมกลับบ้านไปฝึกปฏิบัติการพับเสื้อผ้ากันนะ สำหรับวันนี้เด็กๆอย่าลืมฝึกทำแบบฝึกหัด และทบทวนความรู้ที่เด็กๆได้เรียนไปวันนี้นะคะ วันนี้ครูวิวขอตัวลากลับไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ชั่วโมงต่อไป วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย